สวัสดีครับผมจิกิดูไปดูปูนา นักเล่นเกมระดับบ๊วยที่ห่วยที่สุดในโลกกลับมาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะฮะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Animal crossing new horizons นะครับ ไป เข้าเกมเลยดีกว่า รอสักครู่หนึ่งนะฮะ รอสักนิดหนึ่ง มาแล้ว สวัสดี everyone ที่นี่คือ สิบหก กิก วันนี้ เวลาบ่ายสามโมงครึ่ง ของวันพฤหัสนะ วันที่ สามสิบ เอ๊ะ วันนี้รู้สึกว่าจะมี เฮ้ย อะไรอะ เพื่อนออกไปใช่ไหม เพื่อนจะออกจากเกาะเรา ใส่หมวกสีเขียว อืม บ้านผมเหมือนศาลไคฟงไหมฮะ เอ๊ะ มีจดหมายพี่ซองส่งมาให้เราใช่ไหมเนี่ย อ่านจดหมายพี่ซองก่อน อืม ช้างสีเหลืองส่งของขวัญมาให้ใช่ไหม เราไปแกะดูกันของขวัญมันคืออะไร อ๋อ พื้นผม เดี๋ยว เหมือนยังโหลดไม่ทันนะฮะ ภาพด้านบนถ้าใครสังเกตดูดีๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูก่อนว่า เพื่อนบ้านของเรา จะย้ายออกไปแล้วใช่ไหม ดูสิ เคาะก๊อกก๊อกก๊อก ที่จอยก็สั่นด้วยนะฮะ อ่า เตรียมเก็บของแล้ว เฮ้ย นายจะไปจริงเหรอ ฉันจะไปจริงๆ ไม่ใช่นายดิ เธอ เธอไปจะไปจริงใช่ไหมจิกกะดู ฉันเสียใจแน่เลยที่ต้องออกจากเกาะนี้ร้องไห้งอแงงอแง กวาดพื้นก่อน เดี๋ยวคนอื่นมาอยู่ต่อ นะฮะ ฉันเป็นผู้หญิงนะฮะ ดูขนตาฉันสิฮะ เข้าไปแล้วเหรอ งั้นเราก็ต้องแสดงความเสียใจด้วยการ เย้ ใครจะไปแล้ว เออ มึงดีใจหรือไงเนี่ย กูจะออกไปเนี่ย อ้าว งั้น ทำงี้ดีกว่า อืม ตบมือ ไม่สน เดินไปไม่สน อีกทีหนึ่ง ตบมือ อ้าว ไม่สนใจ งั้นเราเอานี่ดีกว่า อย่างนี้ ตรงนี้ เออ อ้าว เดินหนีเรื่อยเลย เอางี้ กูจะกวาดเนี่ย มึงจะเดินมาทำไมเนี่ย อ่ะ อ่ะ ทางนี้ ทางนี้ เออ ร้องไห้ เออ เขาร้องไห้ทำไมอ่ะ เออ เขาร้องไห้ทำไมอ่ะ ฮัตชู อืม อืม เป็นโควิดหรือเปล่าเนี่ย เฮ้อ เป็นโควิดหรือเปล่าเนี่ย เออ เป็นโควิดหรือเปล่าเนี่ย เออ รู้สึกหนาว หนาวเหลือเกิน ไปดีกว่า มาแค่นี้นะ ไปเถอะ ม้านะฮะ ตัวม้าผู้หญิงนะ ของเรารู้สึกว่าจะมีม้าอยู่สองตัวใช่ไหม เป็นม้าสีดำตัวหนึ่ง นี่ไง ล็อกโคป่ะ เลเนียกำลังจะออกไป เลเนีย นี่ ซาชา น่ารักเหมือนกระต่าย เดี๋ยวเราจะต้องไปทำการหาเพื่อนบ้านนะฮะ แต่วันนี้รู้สึกว่าจะหาไม่ได้เพราะเขายังไม่ออกใช่ไหม ต้องให้เขาออกไปก่อนครับ นี่ม้าดำ อะไรหรอ ฉันมีอะไรจะให้นายอ่ะ นายจะให้อะไรฉันวะ บอกสิ เอาเป็นเสื้อตัวนี้แล้วกัน ให้ไปครบสูตรเลย ครบชุดเลย เฮ้ย นายให้จริงเหรอ มาตัวนี้ชอบสีดำใช่ไหม อืม ฉันใส่ไปเลย เขียวดำ เท่ไหม ให้เสื้อนายเป็นการตอบแทนแล้วกันนะ เออ เขียวดำตัดกันดี อย่างน้อยจะได้ไม่มีโทนดำทั้งตัวนะ เดี๋ยวเราลองดูที่เสื้อเขาให้มา เสื้ออะไร อ๋อ เสื้อตัวนี้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปให้คนอื่นใส่ต่อ เฮ้ย มีตั๊กแตนสองตัวนะ บินอยู่ อืม จับได้หนึ่งตัว อีกหนึ่งตัวบินหนีไปแล้ว นี่ไงตั๊กแตน เฮ้ย มันมา มันมาเอ้ย จับไม่โดน เอ้ย ไม่โดน เอ้ย ไม่โดน เอ้า ไปไหนวะเนี่ย อยู่ทางนี้ อืม นี่ไง จับยากเหลือเกินตัวนี้ มันคงไม่ยากเท่าไรหรอก เอ๊ะ ปั๊มน้ำมันนี่ เจ้าของกิจการร้านอยู่ไหนเนี่ย ไม่เห็นสักที ดูว่าแค่มีคนมาเปิด ปิดร้านดีกว่ามั้ง อืม เคาะ เคาะ ร้านขายเสื้อผ้าเหรอ ไม่เข้าหรอก วันนี้ฝนตก เอ๊ะ จะให้เสื้อตัวนี้กับเจ้านี่ดีไหม ไม่เอาดีกว่า ให้อะไรได้อะ นอกจากเสื้อ นี่ไง เฮ้ย อ๋อ ยังให้ไม่ได้ เขายังขึ้นแค่สองข้อความนี้นะฮะ ต้องเป็น ต้องเป็นสามบรรทัดนะ มีแค่สองบรรทัด คือเราคุยได้เฉย ต้องคุยให้สนิทประมาณ สามถึงห้าวันนะครับ ถึงจะคุยได้ ถึงจะให้ของได้นะ เพื่อนเพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่นะครับ เฮ้ย มีแล้วแวบๆโผล่มาตรงเนี้ย มันแสงอะไรอ่ะ เดี๋ยวขอ เดี๋ยวขอสังเกตดูก่อน ใต้พื้นนี่มีอะไร เดี๋ยว ใช้อะไรดี ใช้นี่ดีกว่า โอเค ขุด เฮ้ย เงิน ผมเจอเงิน หนึ่งพันเบล เดี๋ยว เงิน หนึ่งพันเบล เก็บใส่บัญชีไป ฮะ อะไรเนี่ย อืม มาเชล เขาชวนไปบ้านเขา เขารู้สึกว่าเหงาเหลือเกิน เข้ามาเข้ามายินดีต้อนรับ ที่นี่คือ อาณาจักรของมาเชล นายมีอะไรมั่งอ่ะ อืม อืม เขามาชวนมาเล่นพระใกล้ไพ่การ์ดไพ่นะ ว่าจะมากหรือน้อยกว่าห้า ให้ตอบนะครับ อ่ะ ให้เลือกดูว่า น้อยกว่าหรือมากกว่านะครับ เราเอาน้อยกว่าแล้วกัน หก วาย เสียใจด้วยนะ นายตอบไม่ถูกอ่ะ ห้ามันอยู่กึ่งกลางพอดีไง อ่ะ อืม เราขอโทษแล้วกันนะ เก้าอี้เนี่ย เห็นไหม เปียโนนี่ก็มีเห็นไหม จะโชว์ทำไมเนี่ย อืมคุยไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะหายเหงา อืม อืม นั่งบนนี้แล้วกันโอเค จะมานั่งบ้านนายแล้วนะมาแชล เฮ้ย เฮ้ยชวนผิดคนมาหรือเปล่าเนี่ยมันเป็นโควิดหรือเปล่าวะ เฮ้ยมันจามอีกแล้วอะหรือว่ามันเป็นโควิดเนี่ย เฮ้ยมันเป็นโควิดแน่ๆเลยดูมันซึมมันสั่นด้วยเอออีกทีเป็นแน่เลยเฮ้ยเป็นแน่เลยอ่ะ ฮะตกใจอือโอ้ห้าทีดูลูกตากูนี่โอ้โห หกทีเออดูลูกตาด้วยดูลูกตาผมด้วย เจ็ดทีเออไปหาหมอดีกว่านะอย่าเข้ามาเลย ไปแล้วนะ เออ ตามมาใหม่เป็นโควิดเนี่ยอ๋อเอาโน้ตดนตรีมาให้ ไปดีกว่าบ๊ายบายไปหาหมอนะ แทนที่จะให้ยามา ให้โน้ตดนตรีมา เขาเหงานะเลยชวนเรามาที่บ้าน เดี๋ยว เอานี่ดีกว่า มีอะไรจะเล่น ล่มเอามาทำไม ไม่เอาเอามาทำไมเนี่ยพวกนี้เอามาทำไมเอ้ยที่ปัดขนไก่ไม่เอา เออเอานี่สิ แล้วตีรังผึ้งเฮ้ยรังผึ้งร่วงเฮ้ย เป็นไงคว้าได้โถ่เอ้ยไหนบอกให้แม่มาขอ มีตรงนี้อีกที ตรงนี้ที เขย่ามาเฮ้ยผึ้ง นี่ไง จับโชว์เลยเป็นไงจับโชว์เลยใช้มือเปล่าโชว์ ห้ามทำตามห้ามเลียนแบบนะครับคุณหนูๆน้องๆไอ้นี่มันเป็นแค่เกมนะฮะ เดี๋ยวไป เฮ้ยตั๊กแตนบินผ่าน เข้าบ้านนี้ดีกว่า แวะบ้านนี้ก่อน ไปดูกันที่ว่า บ้านนี้เป็นบ้านของใคร ซาชา กำลังทำอะไรอยู่ อืมคือฉันจะทำไอ้ ไอ้เนี่ยที่มันใช้ไม้ทำเนี่ย เคส อืม เอาไป ขอบคุณนะ ดูซิเขาให้อะไรมา เราเรียนไปหรือยัง อ๋อ นี่เราเรียนไปแล้ว นะครับ มีอะไรเหรอ ฉันเอาของมาให้นาย เฮ้ย นายจะให้อะไรฉันอะ เอานี่ไปแล้วกัน อืม ฉันจะไว้แขวนไว้หน้าประตูนะ ขอบคุณนะ ขอบคุณมากๆเลย หน้าประตูเนี่ย อ่ะ ฉันให้ชุดขัดห้องน้ำ ทำความสะอาดห้องน้ำไป ให้มาทำไมเนี่ย บายบาย แล้วมากันใหม่นะ มากันบ่อยๆนะ ฉันจะได้ไม่เหงา อืม ไป เราไปหาแตนตัวสุดท้ายก่อนดีกว่า ว่าจะมีไหม แต่เราลองเขย่า อืม เขย่า เขย่าต้นไผ่ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แตนยังไปทำรังอะไรที่บนต้นไผ่ บ้าไปแล้ว บ้านนี้จะออกแล้วใช่ไหม เอ้า มาใส่เสื้อสีเขียว และแล้วก็เป็นต้นนี้ใช่ไหม อ่ะ ทำการเขย่า เฮ้ย นี่ไง จับ คว้า ปุ๊บ อืม จับโชว์ด้วยมือเปล่า เป็นไง เรียบร้อย ภารกิจเราสำเร็จแล้ววันนี้ นี่เห็นไหม เด้งขึ้นมาเลย จับแมง จับแมงใช่ไหม โอเค เรียบร้อย ก็ทำการเอาไปขาย ก็จะเสร็จภารกิจของเราแล้ว วันนี้ ภารกิจอะไรไม่มากไม่มาย ฝนตกนี้ยังมีแมลงอีกเหรอเนี่ย เข้าไป ขายของ สวัสดี ยินดีต้อนรับ นายจะเอาอะไรมาหลอกขายพวกเราอีกเหรอ บอกมาสิ ก็จะมีไม้ มีตัวต่อ มีอันนี้ อันนี้ไม่เอา อันนี้ให้เพื่อนดีกว่า อันนี้ แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้ แค่นี้แหละ เดี๋ยวดูสิที่นายไปขโมยเข้ามาขายเรา ก็ให้ราคาประมาณ เก้าพันสามร้อยยี่สิบห้า เบลนะ จะเอาไหม เอาสิ อืม ต้องขายสินะ มันเป็นของเถื่อนใช่ไหม จะบ้าเหรอ สองร้อยห้าสิบเอาไหมเนี่ย ซื้อไปเล่นๆ ตามเศรษฐี เศรษฐีเขาอยากจะซื้อ อันนี้ราคาเท่าไหร่อ่ะ พันแปดแล้วอ่ะ ไปไป แค่นี้เอง ราคานี้ ฉันไปก่อนนะ ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก จะพูดตามทำไม อืม ปิด ไปละ บ๊ายบายจบ อ่ะ เดี๋ยวฉันมีอะไรจะให้ เฮ้ย นายจะให้อะไรฉันเหรอ เอาเป็น ชุดล้างห้องน้ำมาให้นายแล้วกัน ฮะ บ้านฉันไม่มีห้องน้ำ ขอบคุณมากเลย กิกี้ จะอะไรให้อะไรฉันเหรอกิกี้ นี่เลยเอาเสื้อไป เอาเสื้อไปใส่ เดินตากฝนมันเปียกแล้ว เอาตัวนี้ไปเปลี่ยนนะ โอเค เท่มากเลย ฉันดูดีมากไหมเนี่ย อ่ะ เอาไป ให้เสื้อนายคืนไป เฮ้ย ยืนเต้นกลางฝนเนี่ยนะ อ่ะ ยืนเต้นกลางฝน อ่ะ อ่ะเชย เฮ้ย ฝ่าโทษโทษโทษที โทษที เมื่อกี้มันโดนฝนนิดหน่อย อ่ะ ตบมือเย่ เฮ้ย กูจะเต้น มันตบมือทำไมล่ะเนี่ย อ่ะ เฮ้ย หรือได้เต้นไหมเนี่ย อ่ะ ตบมือเย่ อ่ะ เย่ พอได้แล้วมั้ง ไม่ต้องตบมือแล้ว จะเต้น เอาแล้วนะ หนึ่ง ภาพ เออ นี่ ยืด ยืดเส้น ยืดสายก่อน เอ๊ ยืดเส้น ยืดสายนะ เฮ้ย โควิดใช่ไหมเนี่ย เออ ย่อเข่า โอ้ เฮ้ย เฮ้ย มันเป็นอะไรของมันวะ คิดอะไรออกแล้ว ฮะ มึงคิดอะไรออก มาคิดอะไรตอนจะเต้นเนี่ย มันเป็นเรื่องน่าเศร้ามากเลย มันเป็นเรื่องน่าเศร้ามากเลย เออ กูก็เศร้ากับมึงไปด้วยทำไมเนี่ย แต่ว่ามันก็ดีใจนะ สักทีมันก็ดีใจนะ เฮ้ย มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย ยืนนานๆ น่าจะเป็นโควิด โควิดมึงก็ไปไกลๆซะสิ แน่ใจนะ ถ้าอีกทีมึงเป็นโควิดแน่เลยใช่ไหมเนี่ย สามที อือหือ ไอ้สี่ที เฮ้ย ห้าที เฮ้ย หกที เฮ้ย ไปดีกว่า ไปแล้วนะทุกคน ขอให้มีความสุขนะครับ ไปแล้วครับ เย้ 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 เจอกันคลิปหน้านะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ